สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline นี้แบ่ง ให้สำหรับคนที่คลุมเครือ แล้วก็คนรักเก่าสำหรับราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้นะสำหรับคนที่คลุมเครือลัคนาก็ดูได้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะก็ฟังไว้เป็น guideline อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะ จากไพ่นะคะช่วงนี้มันอาจจะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันค่ะคุณอาจจะมีลูกด้วยกันหรือทำกิจการร่วมกันนะคะ The Fool ค่ะมันเหมือนเป็นการที่ตอนนี้มันมีใครอีกคนหนึ่งที่แบบว่าทำตัวละล้าทำตัวโสดทำตัวแบบ เหมือนไม่มีเขาในชีวิตแต่ในที่นี้มันเหมือนเป็นบอกนะคะว่า7เหรียญ เขาคิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณอยู่แต่ด้วยความที่ว่าสองดาบ ยังมีความลังเล ก็คือพูดง่ายๆยังไม่ทำได้แต่คิดนะคะมันเลยเหมือนเป็นการที่5คาถามันทำให้คุณรู้สึกแบบสับสนเหมือนกันกับการที่จริงๆแล้วอ่ะเขาอยากจะมีคุณในชีวิตหรือเปล่า แต่จริงๆไพ่บอกเขาก็ยังจะพาคุณไปถึงฝั่งอยู่เขาใจเย็นมากกับความรักความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะดูเจ้าชู้อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เจ้าชู้แล้วก็เป็นคนที่แบบ ใจเย็นเป็นคน friendly เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าหึงหวงบ้างอยู่เหมือนกัน ในที่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าจริงๆไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้คุณก็ happy ได้คุณก็แบบว่าสมบูรณ์แบบความรักไม่มีก็ได้แต่ในที่นี้ก็มันเหมือนเป็นการที่บอกว่า5เหรียญค่ะ5เหรียญคุณก็ยังขาดเขาไม่ได้เช่นกันค่ะ Wheel of Fortune ค่ะเมื่อถึงเวลามันจะหมุนวงล้อมาหากันเองในความรักความสัมพันธ์นี้คนที่อาจจะเงียบไปหรืออาจจะโกรธหรือนอยหรือไม่ได้พูดคุยไพ่บอกสื่อสารมีการสื่อสารและพูดคุยค่ะเขาจะพยายามกับคุณเองนะคะมีไพ่ The Magician ตอนนี้คุณก็อยู่แบบอีโก้ไปก่อนเลยคุณอาจจะมีอีโก้ใส่เขานิดนึงค่ะการพูดคุยคุณอาจจะแบบแข็งๆใส่หน่อยแต่ไพ่บอกนะคะคุณยังขาดเขาไม่ได้หรอกคุยไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูซิ ความคิดเขาตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เมื่อกี้คือสถานการณ์ของความรักของคุณในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษตอนนี้มาดูสถานะในความคิดเขาว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบกับเขามากนะ5เหรียญเหมือนเขาตามตื้อคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะถ้ายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือไพ่บอกนะคะ มันเหมือนเป็นการที่เขารู้สึกว่าคุณทำตัวยังทำตัวเด็กทำตัวแบบหลั่นล้าอยู่เลย Wheel of Fortune ค่ะ เขายังอยากที่จะประคับประคองคุณอยู่นะ มันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะแบบทะเลาะกันหรือไม่ได้พูดคุย ไพ่บอกนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาตามตื้อตามง้อคุณเองแหละ แต่ในที่นี้คุณอาจจะไม่ค่อยสนใจเขา คุณรู้สึกว่าเขาอะไม่ค่อยชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่ ไพ่บอกนะคะ มันอาจจะมีขัดกันบ้าง มีการนอยกันบ้าง เขารู้สึกว่าคุณขี้น้อยใจ ขี้งอนมากอะ ในที่นี้ความรักความสัมพันธ์เขาไม่ชัดเจนกับคุณจริงๆนะ แต่ด้วยความที่เจ็ดถ้วย มันทำให้คุณคิดต่างๆ มโนไปหลายอย่างเลย เพราะจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน คุณต้องการความชัดเจน แล้วคุณต้องการความถูกต้อง คุณไม่ต้องการที่แบบว่า ความรักความสัมพันธ์นี้ไม่มีตัวตน จริงๆคุณอยากมีตัวตน ถ้าคนที่ไม่ได้เจอกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะ ก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังแบบว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่เจ้าชู้เหมือนกันนะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้เหมือนกันนะ มีคนเข้ามาชอบคุณเยอะ เขาก็รู้สึกอย่างนั้น แต่ด้วยความที่แบบว่าเจ็ดถ้วย เขาก็รู้ว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามา แต่ในที่นี้บอกเลยคุณก็ไม่ได้เลือกเหล่านั้น คุณเลือกคนปัจจุบันที่คุณคุยอยู่ นะคะ ไพ่บอกนะคะ ราศีที่มาเกี่ยวข้องคือชาวราศีกัน ราศีกัน ราศีกรกฎ ราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวมาดูซิความรักความสัมพันธ์ของคุณแนวโน้มจะเป็นเช่นไร แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคะ 7เหรียญค่ะ คุณอาจจะไปขออะไรบางสิ่งจากเขาหรือเปล่า อยากให้เขาทำให้ Judgment เขาขาดคุณไม่ได้นะ คือมันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกแบบมันแน่นขึ้นเรื่อยๆ 9เหรียญค่ะ เขารู้สึกว่ามีคุณแล้วเขาอะอุ่นใจ มีความสุขมากกว่า เขาคิดที่จะอยากแต่งงานกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณ แต่ติดเรื่องสิ่งเก่าๆ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรสิ่งเก่าๆที่มีอยู่ อาจจะเป็นรักที่มันวุ่นวายนิดนึงเนาะ Four of Swords ค่ะ เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาคิดที่จะทำอยู่ คิดที่จะอยากแต่งงานกับคุณ แต่ก็ยังไม่ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่10กทา เขาอยากจะปลดปล่อยณตรงนี้แล้วอ่ะ จริงๆแล้วเขารู้ตัวแล้วว่าความมั่นคงเขาอยู่ตรงไหน ความมั่นคงเขาอยู่กับที่คุณนะคะ ด้วยความที่8ดาบเขารู้สึกแบบอึดอัดเหมือนกันกับการที่เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ 8 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ เขาพยายามจะไต่ตรอง พยายามคิดทบทวนอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ใจอยากแต่งงานกับคุณขาดคุณไม่ได้แล้ว รักคุณมากขึ้นนะคะ แต่ติดด้วยกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเก่าๆของใครของคุณหรือของเขาวนเวียนกลับมา มันทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันยังแบบว่าอึดอัดอยู่ ยังทำอะไรไม่ได้ 8 ดาบค่ะ เหมือนคนที่อยู่ในกรอบอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนเขาต้องไปเคลียร์ให้จบก่อน ให้เลิกก่อน อาจจะมีทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะ ช่วงนี้นะ แต่สุดท้ายคุณจะมีชัยชนะค่ะ 2 ดาบ 2 ดาบในที่นี้ก็เหมือนเป็นการที่คุณต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะคิดแล้วล่ะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน นะ แต่ไพ่ Judgment นี้บอกไว้เลยว่าเขาอะ ขาดคุณไม่ได้หรอก คุณมีชัยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศี เมษค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวขอไพ่แนะนำให้กับคนที่คลุมเครือด้วยค่ะ ขอไพ่แนะนำกับคนที่คลุมเครือนะคะ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนะคะ ด้วยความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าเราควรจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้นะ มันอาจเป็นช่วงหนึ่งที่คุณคิดแหละ ว่าคุณควรจะหยุด ควรจะเลิกลา ก็นี่บอกไว้เลยนะคะ อะไรที่มันควรถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ก็ให้พิจารณาค่ะ สิ่งที่ถูกต้องเราก็ควรทำที่มันแบบเหมือนเราจะต้องทำให้มันถูกต้องนะคะ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้อง แล้วเรารู้สึกว่าอยู่แล้วอึดอัด ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะ ถ้าใช่ไพ่ Judgment เขาจะวนกลับมาหาคุณเองนะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูให้กับคนรักเก่ากับชาวราศีเมษต่อนะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไพ่สำรับอีกสำรับหนึ่งนะคะ ช้านิดนึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษของแฟนเก่าค่ะ The Magician คนรักเก่านะคะ ณ ตอนนี้ มันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จบกันแบบกระทันหันหรือเปล่า เขาน่าจะมีครอบครัวไปแล้วเนาะคุณรู้สึกเหนื่อยอะกับความรักความสัมพันธ์เนี้ย แต่สามคทาค่ะเขาก็รอวันที่คุณจะกลับมาเหมือนกันนะความรักความสัมพันธ์มันมีการเริ่มต้นกันใหม่ไปแล้วนี่ ต่อเมื่อเขาโสดเขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะชาวราศีเมษกลับมาพูดคุยค่ะกลับมาใส่ใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังอยากจะยื่นโอกาสดีๆกับคุณพูดง่ายๆเขายังรักคุณอยู่แหละ นี่ไงคะ6เหรียญเขาอยากกลับมาหาคุณอยู่3ดาบแต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันน่าจะจบด้วยการที่มีบุคคลที่3มันเลยเหมือนเป็นการที่ จูนติดเข้ายากหน่อยคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วอีกอย่างคุณเจ็บมากกับคนคนนี้ คุณอยากจะปล่อยเขาไป แต่ด้วยความที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขากลับมาทำให้คุณวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณกระวนกระวายอีกครั้งหนึ่งแต่ไพ่การเริ่มต้นค่ะมันยังมีการเริ่มต้นที่จะไปกันอีก อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยคือการเริ่มต้นคุยนะยังไม่เริ่มต้นที่จะคบกันนะคะเพราะดูเหมือนไพ่ The Magician คุณจะต้องขอดูก่อนถ้าสำหรับคนที่โสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกันแต่ถ้าคุณมีคนใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่แล้วมันเหมือนเป็นการที่เขาอาจจะมาพูดคุยกับคุณนิดๆหน่อยๆหยอดหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่น่าจะกลับยากนะตัวคุณน่าจะแบบว่า The Tower เลย ไม่อยากละไม่อยากกลับแล้ว มันเหนื่อยอะกับความรักความสัมพันธ์รู้สึกฉันรอคุณมานานมากรอจนแบบว่าฉันมีคนมาจีบเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูซิ เขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษคะคนรักเก่าขออภัยค่ะ รอคอย5ดาบค่ะมันเหมือนเป็นการที่พอคุณคุยกันแล้วอ่ะคุณก็มานั่งทะเลาะกัน รอคอย แล้วก็ The Magician ค่ะเขารู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะเขายังรักคุณอยู่ แล้วก็ The Magician เขาจะเป็นคนที่พยายามที่เข้าหาคุณเอง รอคอยรอจังหวะ ซึ่งตอนนี้ยังเข้าหาคุณไม่ได้เพราะมี5ดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณนี้นิ่งเงียบไปเลย แต่ก็มีความดื้อรั้นของเขาอยู่เช่นกันค่ะเขาอยากจะมาแก้ไขปัญหาที่มียังอยากจะพาคุณไปถึงฝั่ง เขารู้สึกเหนื่อยเขารู้สึกเจ็บ กับการที่เขาอาจจะแบบไปอยู่คนเดียวแล้วเขาคิดได้ นะคะเขายังรักคุณยังหวงคุณอยู่ The Tower ในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่แบบ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะแบบเลิกกันแบบกระทันหัน แล้วเขาก็เข้ามาหาคุณกลับมาหาคุณมาง้อคุณอีกครั้ง3เหรียญค่ะ อีกครั้งค่ะ แต่เขาคิดว่าคุณน่าจะอีโก้ใส่เขาทีเดียวนะ ไพ่ไม่ออกนะคะว่าเป็นราศีอะไร แต่ในที่เนี้ยจริงๆนะตอนเนี้ยเขาไม่ได้มีความสุขอะไรเลย เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเจ็บ เขาอยากพาคุณไปถึงฝั่ง น่าจะเป็นการที่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าจริงๆเขารักอะไร เขาชอบอะไรนะคะ มันเหมือนเป็นการที่สิ่งที่เขารักอะไรจริงๆ สิ่งที่จะเป็นครอบครัวกับเขาได้จริงๆนะคะ มันเลยเหมือนเป็นการที่ The Tower เขารู้สึกใจพังมาก อยากกลับมาหาคุณ แต่ไพ่บอก5ดาบ ยากจังเลย คุณน่าจะแบบว่า5ดาบละ คุณรู้สึกแบบไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูไพ่แนะนำซิของชาวราศีเมษค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ไพ่บอกนะคะ ชาวราศีเมษ การให้อภัยค่ะ ลองเปิดใจอีกครั้งดูไหม เพราะดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณยังเชื่อมติดกันได้อยู่ เพราะเขายังรักคุณอยู่นะ ลองให้โอกาสเขาอีกครั้ง เพราะว่าคุณอาจจะจูนติดได้ แต่ในที่นี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนและว่าคุณเจ็บมากหรือเปล่า เขาทำให้คุณเจ็บมากทีเดียวไหม ก็ต้องถามใจตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณคิด มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้ ไพ่มันเป็นการแนะนำเฉยๆ ถ้าคุณยังรักอยู่ ยังให้อภัยกันได้ ยังจูนกันติดได้ค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนี้ด้วย ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างจองสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ